ได้ฝีมือนางพญานั้น สุดยอดแล้วพระเจ้าค่ะ
ข้านางพญาสุมามาน คือผู้นำแห่งตะเกิงใหม่ ข้าจะไม่ยอมให้ใคร มาดูถูกดูหมิ่นข้า ข้าจะไม่ยอมแพ้ ให้กับชายอกซ้ำสอง เพราะผู้นำแห่งตะเกิงใหม่ จะต้องเป็นผู้นำที่เรืองด้วยอำนาจวาสนา ดังเช่นข้านางพญาสุมามาน เอาล่ะวันนี้นะข้าเหนื่อยไปทั้งวันแล้ว ข้าอยากจะไปพักผ่อนออกประพาสป่าเที่ยวเล่น ให้ชุ่มชื่นหัวใจสักหน่อยเมียวดี
ช้าก่อนเพคะ นางพญาหนทางภายในป่าก็มีแต่ภัยอันตรายทั้งนั้น หม่อมฉันเมียวดีคิดว่า เปลี่ยนไปเสด็จ อุทยานหลวงจะไม่ดีกว่าหรอเพ่คะ
โธ เมียวดีเจ้าจะกลัวอะไร ข้าสุมามานไม่เคยกลัวใคร แม้แต่สัตว์ป่าข้าก็ไม่เกรงเจ้าอย่าลืมมีทั้งมนทยาคุณมนรักและก็มังสีจักติดตามไปด้วย
พระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นรีบไปกันวันนี้เลยนะ
รีบเสด็จเพคะ
ข้าอยากจะไปพักผ่อนเต็มที่แล้ว
และเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ทุกคน
กระหม่อมฉันทั้งสามคน
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะรุ่นเรา
จะอารักขาอย่างใกล้ชิด
ไปด้วยหรือเปล่า นี่ข้ามีองครักษ์พิทักษ์ส่วนตัว
แต่เตรียมข้าวของกันให้ครบล่ะ
สุมามาเอ้ยเสด็จพลัน เอ้ยด้วยทันใด ไปเที่ยวเล่นดังใจหมาย ในวันนี้
เมียวดี ตามเสด็จ ไม่ช้าที
มนทยาตัวข้านี้เอ่ย จะดูแล
ไปเร็วไปเร็วตามนางพญาไป
พวกเราเชิญเสด็จพระยาค่ะ เดี๋ยวข้าคอยดูแลอยู่ใกล้ๆนะไปไปไป
พญา
นี่จะไป
ไปเถอะ สุนารี
อะไรหมดรักไม่ต้องมายุ่งวุ่นวาย
ระวังเข้าด้วย
ไม่เอาฉันไม่ชอบพวกเธอ
ไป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 
เชิญ
เอา